ถ้าใครไม่เจอกับตัวเองไม่รู้ อืม เราก็เลย ดูซิว่ามันจะหายตามเวลาที่มันมันหลังจากนี้จริงๆตามเวลาเป๊ะๆไหม จริง ผมก็เลยเอาให้มันหายปุ๊บ พอมันหายดีเรียบร้อยผมประชุมด่วนเลยประชุมด่วนแล้วรีบสลายตัวกันแล้วไปแยกย้ายกันไปนอนเลยแล้วผมก็ไม่ไลฟ์สดในแพลตฟอร์มที่ที่คุยเอาไว้คุยกับพี่ๆชาวแก้วตานะครับ ไม่แล้วคืนนี้ไม่ไลฟ์แล้วนอนพักผ่อนนะฮะเพราะว่าไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น นะหลังจากที่เราลองของดู <laughs> เออเราก็เลยเออมันอาจจะจริงเราก็คิดอย่างนี้อาจจะจริง แต่ว่าเนื่องจากว่าทำไมผมถึง มันไม่ใช่ความเชื่อฝังเรานะ เนื่องจากที่เราไม่ไม่ลบหลู่ นะครับไม่ลบหลู่เราก็เลย อ่ามาทบทวนดูนะครับว่า สิ่งที่เราควรจะเชื่อ แล้วเราควรจะมาบอกต่อนะครับ แล้วก็อ่าเอาไว้ให้เป็น เป็นอุทาหรณ์เป็นวิทยาทานเป็นธรรมทาน แล้วแต่คุณเลยนะครับว่าคุณอยากจะได้ไปในส่วนไหน <coughs> แต่สำหรับตัวผมอ่ะมันเป็น วิทยาทาน ที่อยากจะมอบให้เพราะว่า เนื่องจากว่า พอเราย้อนกลับไปดูในสิ่งที่เราแบบเป็นคนกวนตรงอ่ะ กวนตรงมากผมอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่า เออคุณตาเรา คุณทวดคุณปู่คุณยายคุณย่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเป็นคนสมัยแบบโอ้โห ทวดอะไรอย่างเงี้ย ปู่ทวดย่าทวดตาทวดอะไรเงี้ยครับเขาอยู่ในสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วก็มีการ มีมีการแบบใช้ ฤกษ์ผานาที ดูฤกษ์ดูยาม แล้วก็เป็นตำราที่มันเป็นการจดบันทึกแบบ เขาเรียกว่าสถิติ อ่าเราเรา ผมจะพูดอย่างนี้ การดูดวงโหราศาสตร์แล้วก็ การกำหนดฤกษ์ยาม ไม่ได้อยู่ในศาสนา ใดๆทั้งนั้น ไม่ใช่ศาสนา แล้วก็ไม่ใช่ศาสนา ผีด้วยนะครับ ไม่มีศาสนาครับ อันนี้เป็นเป็นการกำหนดฤกษ์ผานาทีการดูฤกษ์ยามการดู เอ่อการ ออกออกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกทัพจับศึกเหรออ่าประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเราจะมาใช้การออกทัพจับศึกใน เพรานี้ซึ่งเป็นเพราปีพศสองพั ยี่สิบห้า แบบนี้นะทันสมัยเหลือเกินนะครับแต่ว่านิสัยกับความคิดนี่ล้าหลังมาก ป่าเถื่อนมากผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คิดใหม่ นะ ก่อนที่จะบอกว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่งมงายคิดใหม่ ผมไม่ได้ชวนคุณอยู่ในศาสนาอะไรทั้งนั้น แล้วนี่ก็ไม่ใช่ศาสนาด้วย แล้วก็เตือนเป็นการเตือนภัยถ้าสมมติว่าจะแต่งงานนะครับ จะปลูกบ้าน จะเผาผีเคยได้ยินไหมเขาเรียกว่า ตายวันเสาร์ห้ามเผาอังคารอ่ะเคยได้ยินไหมมันเป็นเรื่องจริง นะครับ ลองดูก็ได้ไม่เชื่อลองดูตายวันเสาร์เผาอังคารเลยอย่ารู้บ้านแตกกันไง <laughs> อย่ารู้ แล้วก็ เอ่อถ้าสมมุติว่าอันนี้อันนี้ เมื่อเร็วๆนี้เลย อันนี้เป็นเหตุเมื่อเร็วๆนี้ ภายในปีเดียวเลย ซึ่งผมอึ้งแบบเฮ้ย ปีหกหก มีรุ่นพี่เสีย พอรุ่นพี่เสีย คุณพ่อเขาเสีย พอคุณพ่อเขาเสียเสร็จคุณแม่เขาเสีย ในปีหกหกเลย ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวผมจะต้องไปบอกบุคคลที่เหลือว่าให้ทำอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะครับอันนี้ไม่ใช่ศาสนาอะไรทั้งนั้นแล้วก็ไม่ใช่มูด้วย เดี๋ยวต้องให้ไปแก้เคล็ดว่าจะไม่ให้คนในบ้านเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะลองดูว่าใช้ได้ผลจริงไหมนะครับ วิธีนี้ใช้ได้ผลจริงไหมแล้วก็มันต้องดู ต้องดูวันดู ดูวันดูเวลาดูอะไรแล้วก็ให้เขาบอกกล่าวด้วยวิธีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไม่พูดในนี้นะอืมเพราะว่ามันจะเป็นการตัดวงจรไม่ให้ ไม่ให้ตายตกไปตามกันเขาเรียกอย่างนี้นะครับ มันจะมีคนที่ที่อย่างนี้สมควรตายตกไปตามกันมากเลยก็คือไปทำเขาโดยที่เขาไม่ได้ไปทำอะไรให้ แล้วไปทำร้ายเขาแล้วไป เอ่อคอตกอเขาอะนะฮะ แล้วพอไปทำอย่างนั้นเสร็จปุ๊บอะ แล้วเขาก็เป็นวิญญาณโกรธแค้นไงพอเป็นวิญญาณโกรธแค้นอันเนี้ยให้มันตายตกไปตามกันเลยเอออันเนี้ย <laughs> นะไปทำเขาก่อนอันเนี้ยให้มันตายตกไปตามกันแต่ว่าในกรณีแบบนี้คุณเคยได้ยินไหมว่าบ้านนี้เป็นอะไรนะ ตายต่อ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 กันแบบติดกันแบบผิดปกติ มันไม่ใช่โรคภัยด้วยนะไม่ได้ติดโรคภัยอะไรด้วยนะแต่ว่าตายกันแบบติดกัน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 จนแบบเฮ้ยแปลก มันแปลกเกินภายในในปีเดียวสามคนเลยทั้งคนหนุ่มคนสาวทั้งคนแก่งั้นเออถ้าเป็นคนแก่ก็เป็นตามวัยเขาปะ ถ้าเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นไปก็ตามวัยปะแต่อันนี้ไม่ใช่ฮะคนหนุ่มสาวเลยวัยหนุ่มสาวอะเสียแล้วคนแก่แล้วก็คนแก่แล้วก็คนที่ยังอยู่ก็มีอาการเจ็บป่วย สุขภาพไม่ค่อยดีมีเรื่องวุ่นวายอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะไปเตือนเขาเพราะว่านึกขึ้นมาได้พอทำ อี พี นี้แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าเออเราควรจะไปเตือนเขานะครับ ว่าให้เขาทำอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการตัดตัดวงจรตรงเนี้ยไม่ให้ไม่ให้เป็นการดึงกันอ่ะอืมมันจะมีเลิกผาหน้าที่อะไรประมาณเนี้ยอืมที่มันจะดึงกันอ่ะ แล้วมันจะเป็นเรื่องของความ ที่มองไม่เห็นน่ะผมถึงได้พูดว่ามันไม่ไม่มีคำว่าศาสนามากั้นอยู่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนาเลยนะครับแล้วก็ศาสตร์เนี้ยถ้าคนที่ที่รู้เรื่องพวกเนี้ยก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่ศาสนาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับศาสนา แต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกอะ อย่าลืมอย่าลืมด้วยคนที่ดูหมอดูดวงเป็นโหราศาสตร์อย่าลืมไหว้ครูบาอาจารย์อย่าขาดนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเป็น เห็นทุกคนเลยหลายคนละที่แบบไม่ได้ไหว้อะอ่าไม่ได้ไหว้ไม่มีไม่มีตรงเนี้ย ไม่ได้ไหว้อะครับละเลย แล้วเขาก็จะดูแม่นนะเขาจะเหมือนแบบ X-Men เลย อืม เขาจะเหมือน X-Men The X-Men เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ประมาณนี้ครับมันจะมีพลังพิเศษอะประมาณนี้ แล้วอยู่ๆพลังเนี้ยมันก็จะหายไปคนก็จะงงว่าอ้าวไหนบอกดูแม่นไง ไหนบอกเห็นไงไหนบอกรู้ไง ก็มันใช้พลังจนหมดแล้วแล้วมันก็จะหายไป แล้วไม่ยอมต่อพลัง ไม่ยอมไหว้ไม่ยอมบูชาครูบาอาจารย์ หรือไม่ยอมสวดมนต์ไม่ยอมนั่งสมาธิไม่ยอมทำจิตใจให้ผ่องแผ้วอ่ะ แล้วก็โกรธง่ายๆอ่ะ แล้วก็โดนกระตุ้น ทางจิตใจแล้วก็ไม่ปล่อย ปล่อยวางไม่ได้อะไรเงี้ย เอ่อเราไม่ได้พูดกันถึงเรื่อง จิตวิทยาแต่เรากำลังพูดถึงเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วเขา อืมผมจะเรียกว่าไงดีมันมันเหมือนของเข้าตัวแต่มันไม่ใช่ของเข้าตัวนะมันเหมือนคล้ายๆว่า วิชาหรือคาถาหรืออะไรไม่รู้ว่ามันตีกลับอ่ะ อ่า โดยเฉพาะคนที่ไปดูดวง นะครับโดยเฉพาะคนที่ดูดวงให้คนอื่นเขาอะโดยเฉพาะที่ ที่ไม่มีครูบาอาจารย์แล้วดูดูแล้วแบบ มันจะแม่นมากนะครับ บางคนก็จะให้โชคลาภคนอื่นได้ได้แม่นมาก แต่มันจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งอะแล้วอยู่ๆเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้คนนี้ดูอะไรไม่ค่อยแม่นละทำไมเดี๋ยวนี้คนนี้ เอ่อให้อะไรไม่ค่อยถูกละอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแหละคือเขาโดนยึด โดนยึดจากครูบาอาจารย์ โดนยึดจากสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะ กลับคืนไปว่า ว่าไม่ให้แล้วนะ เพราะว่าคุณน่ะ พอเราเราให้สิ่งที่มีประโยชน์ต่อคุณไปแล้วอ่ะ คุณกลับเอาไปทำผลประโยชน์ เราให้ประโยชน์ แทนที่คุณจะเอาไปทำประโยชน์ต่อผู้อื่น หรือไปช่วยผู้อื่น แต่คุณกลับเห็นมันเป็นผลประโยชน์ แล้วก็ไปสร้างสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ ก็เลยทำให้เขาคืน ยึดคืน ริบคืน ดึงคืน คนนั้นจะมี อารมณ์สองขั้วนะครับ แล้วก็อันนี้เราไม่ได้พูดถึงจิตวิทยาย้ำ เพราะว่าอารมณ์สองขั้วมันมีมันมีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนั้นคือพื้นฐานครอบครัวที่เลี้ยงกันมา ผิดหวังไม่ได้สมใจหวังอะไรอันมันคนละเรื่องกัน อันนี้ผมกำลังหมายถึงอีก part หนึ่งสำหรับคนที่เขาอยู่ในกลุ่มแบบนี้นะครับ แล้วส่วนคนที่มีของเดิมติดตัวมา คุณจะย่อมรู้ตัวเองดีอยู่แล้ว แทบจะไม่ต้องพูดอะไร แทบจะไม่ต้องบอกอะไร แต่ก็อย่าละเลงนะครับ แล้วก็อย่างน้อยๆก็นับถือศีลห้าไว้อะประมาณนั้นแหละแต่ก็อย่าละเลงเพราะว่ามันน่ากลัว น่ากลัวมาก เวลาไปเจออะไรที่มันแบบอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แล้วก็หลายๆอย่างอะผมว่าหมอบางท่านอะก็เจอนักวิทยาศาสตร์บางท่านก็เจอ แต่ว่ามันเป็น อ่าถ้าถ้าถ้ามันเป็นอะไรที่มองไม่เห็นน่ะแล้วเจอด้วยตัวเองอ่ะจะรู้ แต่ถ้ามันเป็นศาสตร์แล้วเป็นวัตถุอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยผมว่าถ้าเราเราเก็บไว้สะสมไว้ หรือเรายึดเหนี่ยวไว้เป็นที่พึ่งทางใจอันเนี้ยได้ แต่ถ้าเกิดเรางมงายว่าเราต้องมีแล้วเราต้องเชื่อ หรือเราต้องงมงายในสิ่งสิ่งนั้นน่ะ สมมุติว่าผมพกอะไรดี อะไรดี อ่า เป็นจี้ขนนกแล้วผมคิดว่าผมจะบินได้ แล้วผมก็ขึ้นไปบนหอคอยแล้วผมก็โดดบินเลย แล้วผมมั่นใจนะว่าผมต้องบินได้นะว่าผมว่ามีจี้ขนนกอ่ะ บินได้แน่นอนเลยเว้ยเงี้ย แล้วก็เหาะลงมาเลยเงี้ย <laughs> นะปัก <laughs> อันนี้เขาเรียกวัตถุครับ นะ สะสมได้ แต่อย่าไปงมงาย แต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้คุณไปเรียน นะ เราไม่ได้หมายความว่าเราจะให้คุณไปเรียนตำราต่างๆเพื่อมาดูฤกษ์ผานาทีหรือว่า ไปหาหมอดูร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ได้หมายความว่างั้น แต่ผมกำลังจะพูดว่า เอ้ยมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเกิดขึ้นกับผม แล้วก็เกิดขึ้นกับ พี่ๆทีมงานที่ทำงาน ในแนวเนี้ยด้วยกันอ่ะแล้วคนที่อยู่ในแนวเนี้ย หรือแม้แต่คนที่รู้เกี่ยวกับเรื่องฤกษ์ผานาทีฤกษ์งามยามดีอะไรต่างๆหรือฤกษ์อัปมงคล หรือที่เขาเรียกว่า อับปลาลาอับเดือนแล้วกัน <laughs> หรือเขาเรียกว่าอับเดือนอย่างเงี้ย นั่นแหละอับวันอะไรเงี้ยเออเราก็ เชื่อไว้บ้าง ติดตัวไว้บ้างนิดนึงก็ยังดีเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจครับว่า ไอ้ที่มันเกิดขึ้นน่ะ ผมว่ามันใช่แล้วแหละ ไง ความลี้ลับ แล้วก็ความลึกลับของมันก็มีอยู่ว่า คุณ จะต้อง ควบคุมสติ ปัญญา อารมณ์ แล้วก็ศึกษาธรรมะด้วย นะหรือศาสนาของคุณให้ดี ว่าเฮ้ย มันมีอยู่จริงเว้ยเฮ้ย มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเว้ย ไม่ใช่มาเล่นๆ นะครับแล้วก็ไม่ได้มากระดวงด้วยของแบบนี้ เพราะว่า คนทุกคนมีกำหนดระยะเวลาของตัวเอง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง อ่า มันจะมีคนที่เขาไปแบบธรรมชาติแล้วก็ไม่ธรรมชาติ ถ้าคนที่ไปแบบธรรมชาติก็อยู่ในเกณฑ์นี้เหมือนกันคือเขากำหนดไว้แล้วว่าคุณต้องไปแบบธรรมชาติแต่จะอายุมากอายุน้อยก็แล้วแต่จะไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ แต่เราจะพูดถึง คนที่เขาไปแบบไม่ธรรมชาติกันแล้วกัน มันจะมี อยู่สถานที่หนึ่งผม บอกได้แค่นี้ว่าแถวมินบุรี มันจะมีสถานที่หนึ่งจริงๆอันนี้เป็นพูดจริงๆมันจะมีสถานที่หนึ่งอยู่แถวแถว มันมันไม่ใช่มีนบุรีเป๊ะๆนะแต่มันจะเป็นรอยต่อระหว่างมีนบุรีกับ เอ่ ของหลวงอ่ะ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ มันมันค่อมกันอ่ะนะแล้วมันจะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่ง จริงๆมันมีหลายศาลาแหละ นะที่ล่ำลือเรื่องลืออ่ะเพราะว่าแถวนั้นน่ะมันจะเป็น มันจะเป็นป่าเป็นสวน นะครับสมัยก่อน จะยังเป็นสวนแบบ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอะไรมากอ่ะแล้วก็จะมีพวกพวกอ่าข้าวโพดเขาปลูกข้าวโพดกัน บางทีคนคอตกกันอ่ะ แล้วไปโยนทิ้งแถวนั้นเยอะมาก ทีนี้ เอ่อรถประจำทางแถวนั้นอ่ะมันจะเป็นแบบ รถกระป๋อรถสองแถวอะไรประมาณนี้ แล้วตรงจุดนั้นมันยังไม่มีรถเมล์ มันจะเป็นพวกรถประมาณเนี้ย เขาก็จะต้องยืนรออยู่ที่ศาลา ริมทาง ศาลาริมทางเนี้ย ก็ จะมีคนชอบไปพคต นี่ผมพูดย่อไปหมดเลยเพราะว่าผมไม่อยากจะให้มันดูโหดร้ายอะ ไปพคต นะลองลองนึกเอาว่าไปทำอะไร เราเล่นเกมกัน <laughs> เล่นเกมเติมคำถามในช่องว่างให้ถูกต้อง เขาไปพคต และเขาก็ ต่อทอกอ <laughs> มันจะไปกันใหญ่ละเขา เขาเสียชีวิต ทั้งกลมอ่ะแล้วทีนี้มันก็เฮี้ยนไง ชาวบ้านก็เขาก็ล่ำลืออยู่แล้วนะไอ้เรื่องเนี้ยเขาก็ล่ำลืออยู่แล้ว แต่ว่าเขาตัดเชือกไปเนี่ย สมัยนั้นผมก็ยังไม่รู้ว่ากู้ภัยเนี่ย เขาอาจจะเรียนรู้เป็นรุ่นๆไง แต่คนที่เขาตัดอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเขารุ่นเก่ารุ่นใหม่แต่น่าจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าอ่ะเขาจะตัดหมดเลย เขาจะไม่ให้เหลือเชือกเลย เขาจะเอาเขาจะ เอาห่วง มันเป็นห่วงนะฮะคุณคุณเข้าใจไหมฮะเขาเลยอยู่ไง มันเป็นห่วงอยู่ใช่ไหม เขาจะตัด ตรงนี้เขาจะไม่ไปตัดที่มันห้อยลงมาบางคนเขาไม่รู้ว่าไปตัดตรงห้อยลงมาใช่ไหม อันนี้เราต้องตัดห่วงครับ ตัดห่วงเขาออกไป จะได้หายห่วง เข้าใจไหมจะได้ไม่อยู่ตรงนั้นไอ้คนเนี้ย อืมอาจจะไม่ใช่กู้ภัยก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่ อ่าสัปเหร่อ ไม่ใช่ลูกหลานสัปเหร่อไม่มีความรู้คือจะไปเอาลงมาอย่างเดียวนะ ไม่ให้เป็นอุจจาตายอย่างเดียวอาจจะเป็นญาติเขาหรืออาจจะเป็น ใครไม่รู้นะครับ ก็ไปตัดเอาเอาเชือกออกอย่างเดียว ไม่ได้ตัดเอาห่วงออก ห่วงก็อยู่ตรงนั้นที่เดิม แต่คนก็ไม่ได้สนใจตอนนั้นนะ คนไม่ได้สนใจ คราวนี้ก็เริ่มมีอาถรรพ์ คือเดิมทีมันก็คงมีอาถรรพ์ของมันอยู่แล้ว ในสถานที่แถวนั้น แต่ว่าพอเหตุเนี้ยมันมันเป็นเหตุโจ่งแจ้ง เพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่คนจะต้องไปขึ้นรถ เราก็ต้องไปยืนรอรถ มันก็เริ่มจากคนเขาไปรอรถนั่นแหละ แล้วก็ไปเห็น มีเพื่อน ยืนอยู่ เขาก็นึกว่า เออ สงสัยแบบเช้ามืดนี้มีคนมา แบบมารอรถแต่เช้าเหมือนกันไปทำงานอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ก็เลยเดินเข้าไปก็กรี๊ดทะเลอะทะล่าวิ่งแบบดีรถไปชนเอามืดๆนะ ก็ไปเรียกชาวบ้านให้มาดูว่ามีคนเขาคอตกอ นะครับ แล้วพอ ผ่านเวลาไปอ่ะ มันก็มีคนเห็นผู้หญิงคนนี้มั่ง เอ่อผมอันนี้ผมไม่ได้เห็นเองผมเลยพูดไม่ได้ แต่ว่าเคยผ่านไปบริเวณแถวนั้นด้วยตัวเองขับรถผ่านนะคะ เพราะว่า มันจะต้องไปมันจะทะลุไปอ่าเส้นที่ไป ฉะเชิงเทรานะคะไปเส้นเก่าได้เลี่ยงเมือง ผมก็วิ่งไป ผ่านไป อืม ขนาดตอนแบบกลางวันนะยังน่ากลัวเลยนะครับ ขนาดมีแสงแดดนะยังรู้สึกว่าเออมันน่ากลัว แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรครับไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่า เนื่องจากว่าไอ้จุดเนี้ยมันเป็นจุดล่ำลือมากเลย เป็นจุดจุดหนึ่งสำหรับคนที่ ชอบลองของชอบท้าทายอะไรแบบเนี้ย ก็จะเจอดีในจุดเนี้ยกันบ่อยๆ หรือบางคนเขาไม่ได้ลองของไม่ได้ท้าทายหรอกครับ แต่ว่าเขาโดนขอส่วนบุญเขาไม่รู้ ประมาณนั้นเขาก็ นึกว่าโดนหลอกอ่ะ เออ ประมาณเนี้ยแต่แต่วันนั้นที่ผมไปอ่ะผมไม่เห็นนะ เพราะว่าตอนคืนเราก็ไม่ผ่านเนี่ย เพราะเรารู้ว่าถ้าเกิดเราผ่านกลางคืนเราอาจจะเห็นได้ <laughs> ไม่ผ่านกลางคืน นะ เพราะว่ามันจะไม่มีรถเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเส้นทางอันตรายมันเงียบมันเปลี่ยวนะครับ ไม่ไม่ควรวิ่งรถตอนกลางคืน แล้ว อ่าจะมีแค่คนพื้นที่ เท่านั้นที่เขาจะ เข้าออกกัน เราเป็นคนแบบขาจรอ่ะ เราก็จะ ไปแต่เราจะไม่กลับกลางคืนนะครับ เราผ่านได้แค่ช่วงที่มันสว่าง เพราะว่านอกนั้นมันจะเป็นเป็นนา แล้วเป็นไร่อ้อย แล้วก็เป็น สวน เป็นต้นไม้ เป็นแบบเหมือน ยังรกร้างอยู่อ่ะ เหมือนแบบยังไม่ได้ไม่ได้ปลูกอ่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน ไม่ควรไปลบหลู่ไม่ควรไปไม่ควรไปรบกวนเขาประมาณนี้ ผมคิดอย่างนั้น ดังนั้นผมก็จึง เอ๊ะ ทำไมมองไม่เห็นใครเลย อ๋อ ดังนั้นผมก็เลย อ่า จะไม่ไปแถวนั้น เพราะว่าบ้านอ่ะ เขาจะระยะห่างๆกันนะครับ เขาจะเป็นบ้านที่แบบว่านานๆเราจะขับไปแล้วก็จะไปเจอบ้านสักทีหนึ่ง เราก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราเดินทางกลางวันได้อยู่ที่มีตะวันนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเช้ามืดหรือเป็นตอนเย็น เราไม่ควรที่จะผ่านจุดนี้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้กลัวผีนะ กลัวคน คนน่ากลัวกว่า ผีจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขาอะ อืม เสร็จแล้วเกียรติศักดิ์ของศาลาเนี่ย เขาเรียกศาลาแบบ โห ถ้าเป็นคนแถวนั้นเขาจะรู้เลยนะ ถ้า ถ้าเป็นคนแถวนั้นผมว่าน่าจะนึกออกอะว่าศาลาไหนแน่นอน เพราะว่ามันมีอยู่ สองสาม ศาลา <laughs> นะครับ มันจะไม่ได้มีพวก อ่า แบบมั่วสุมนะ มันไม่ได้เป็นพวกมั่วสุม แต่ว่ามันจะเป็นแบบเขาไม่กล้าไปยืน ถ้าจะออกไปเนี่ย คือต้องออกกันไปเป็นกลุ่มๆ หรือ อ่า ให้ฟ้ามันแบบมีแสงแล้วอะไรเงี้ย เอาแค่หกโมงเขาก็ไม่กล้าไปยืนแล้วอะ ศาลานั้นอะ ปัจจุบันเนี้ยมันกลายเป็นศาลาร้าง เพราะว่ามันกลายเป็นแบบนี้ครับ ด้วยความที่ศพแรกอะ ไม่ได้ตัดห่วงออกไปอะ มันก็จะมีคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ ที่ห้า อะไรเงี้ย ต่อๆกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ชาวบ้านรู้ รู้เลยแหละ รู้เลย รู้ดีเลยนะครับ เขาก็จะกลัวประมาณนี้ครับ ก็เลย เอ่อ มันเป็นหนึ่งเรื่องนะฮะ ที่จะเล่าให้ฟังว่าไปแบบคอตกนะครับ แล้วก็ไปแบบข้อคอคอตอตอตอ <laughs> นะครับ โอ๊ย เติมคำถามในช่องว่างนะครับ อืม แล้วก็เขา เขาทำเองบ้าง ใครมาทำเขาบ้างอะไรงั้นแหละ มันก็เลยจะพูดเอาไว้แล้วมันก็จะแค้น จิตพวกนี้เขาจะแค้น เขาก็จะคอยเรียกคนที่ทำให้เขาคิดสั้นแบบนั้น โบกมือเรียกบุคคลต่างๆเหล่านั้น บางก็จอดรถบ้าง บางก็ตุ้มประสบอุบัติเหตุแถวนั้นบ้าง หรือบางก็ เอ่อ ตามไปหลอกไปหลอน คนที่คอตกเขา จิตพวกนี้ก็จะน่ากลัวเป็นพิเศษเลย ผมก็เลยเอามาฝาก <laughs> <laughs> เป็นเรื่องหนึ่งอยากเอามาฝากเอาไว้ว่าระวังตัวให้ดี อย่าคิดไปทำร้ายใครเขา ทั้งทำคิดพูด แม้แต่แบบว่าโดนเลี้ยงดูมายังไงก็ตาม คุณจะมีเงินมากมายมหาศาล คุณจะมีอำนาจมากมายมหาศาล คุณจะคิดว่าคุณเก๋าที่สุด คุณก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงนะที่บอกให้คุณเนี่ย จะอยู่นับถืออะไรก็ได้ แล้วก็ให้มีจิตใจเมตตาสูงๆเอาไว้เยอะๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันจะใหญ่ไปกว่าหลุมศพ ไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าโลง แล้วก็ไม่มีอะไรใหญ่ไปกว่าฝาโลง ทุกคนล้วนแล้วจุดจบก็จะต้องมีที่บรรจุอยู่ดีนะครับ แล้วก็ต้องจากไปแบบมีกำหนดระยะเวลาอยู่ดี แต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงได้ โดยวิธีการ อ่า อาจจะดูวันเวลานิดนึง อาจจะดูว่าเวลาใครเขาทักอะไรมา เราก็อาจจะเอ๊ะนิดนึง ไม่เชื่อ แต่ก็ติดเอ๊ะไว้นิดนึง ผมเองผมก็ไม่เชื่อเรื่องดวง แต่ถ้ามี อ่า ผู้ใหญ่ทักว่า เออ ช่วงนี้ อ่าระวังอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ดูดวงให้เรานะแค่เขาทักเราอะก่อนเราจะออกจากบ้านอะหรือยกมือไหว้ว่าเราจะไปตรงนั้นตรงนี้นะครับ ยกมือไหว้พระยกมือไหว้พระในบ้านแล้วก็จะเดินทางแล้วนะครับอะไรเงี้ยบอกกล่าวถ้าเขาทักเขาเอ๊ะหรือเขาตามอย่างเงี้ยผมก็จะเอะใจผมก็จะเอ๊ะนะแค่นี้เราก็มีพรอันเป็นมงคลแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนอยู่ในความคิดที่ศิวิไลด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องให้ใครมายัดเยียดใส่เราศิวิไลด้วยตัวเองเลยเราจะไม่เบียดเบียนใครอันดับแรกเลยเราอย่าไปเบียดเบียนใครนึกนึกเลยนึกก่อนเลยว่าพฤติกรรมเราอะไปเบียดเบียนแล้วไปทำอะไรให้คนอื่นเขารู้สึกว่าไม่พอใจเจ็บใจเสียใจช้ำใจหรือเปล่าถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำขอโทษนะครับขอโทษเลยไม่ต้องรอไม่ต้องหยิ่งไม่ต้องเก๊กไม่ต้องมีมาดไม่ต้องมีศักดิ์ศรีอะไรมากคนที่มีศักดิ์ศรีที่ดีที่สุดคือคนที่อยู่จนแก่หมายถึงคุณจะขอโทษเป็นคุณจะนอบน้อมเป็นและคุณจะเมตตาเป็นนะครับและวันนี้ก็คงจะต้องลาเป็นบรรยากาศแบบระโหฐานแบบนี้เลยแมกไม้ขุนเขาธรรมชาติ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ผมอยู่ในผมส่องนกเนี่ยผมหานกไม่เจอสักตัวผมเจอแต่อะไรนะเอี้ยงโค้งเอี้ยงโค้ง <laughs> นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนอ่าศึกษาจิตใจตัวเองนะครับแล้วก็อย่าไปเบียดเบียนใครเขานะครับอันนี้คือเรื่องเล่าสองโลกครับ